ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยังพึ่งพาเศรษฐกิจต่างประเทศค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนการส่งออกสินค้าหรือการท่องเที่ยวของประเทศที่มีสัดส่วนถึง 70% ของ จีดีพี รวมทั้งการลงทุนต่างประเทศที่ยังพยายามดึงดูดเข้าสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบันครับความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์นับว่าเป็นความเสี่ยงที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสในอีกหลายด้านที่เราต้องมาพิจารณาร่วมกันไม่ว่าจะเป็น trade war ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2561 หรือ Tech War ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางหรือเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในรัสเซียและยูเครนทั้งสิ้นส่งผลกระทบต่อสินค้าและอุตสาหกรรมไทยทั้งหมดผู้ประกอบการจะต้องทำตัวอย่างไรรับความเสี่ยงอย่างไรและหาโอกาสอย่างไร เรามาหาคำตอบไปด้วยกันในงานประชุมประจำปี 2567 ของสภาพัฒน์งานพลิกความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์สร้างโอกาสประเทศไทยในวันที่ 23 กันยายน เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปอาคารสามย่านมิตรทาวน์มาร่วมหาคำตอบและโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยไปด้วยกันครับ